สวัสดีครับ ก็มีมีด มารีวิวนะครับ แบ่งปันรูปแบบรูปทรงกันนะครับเผื่อมีใครสนใจเอาไปทำต่อได้นะครับ เป็นมีดเล็กๆนะครับ เป็น มีดทรงซามูไรเล็กนะครับหรือเรียกว่าทันโตะนะครับอีกอย่างหนึ่งมีชื่อ นี่ครับ เพิ่งเสร็จนะครับช่างผู้ใหญ่เหมือนเดิมครับ งานบ้านๆนะครับ ใบมีด เป็นใบมีดทำจาก ใบมีดกลึงนะครับของเครื่องกลึงโรงงานนะครับ ช่างแกทำให้นะครับ สั่งแกไว้ ทรงซามูไร เดี๋ยวมาดูขนาดกันครับ ความยาวทั้งหมดนะครับ อยู่ที่29ครึ่งนะครับ29เซนครึ่ง แต่เฉพาะขนาดตัวใบมีดนี่ก็ประมาณ17เซนนะครับ17เซนหรือ6นิ้ว เกือบ7นิ้วนะครับ สันหนาเกือบ5มิลนะครับ สันหนา5มิลนะครับ ปักเป็นไม้ชิงชันนะครับ ปักเป็นไม้ชิงชันด้ามเป็นไม้ประดู่เลือดนะครับ ปิดท้ายด้วยสแตนเลสเหมือนเดิมครับ เหมาะมือครับ ใบมีดกลึง เหล็กตัวนี้มันเป็นเหล็กนะครับแต่ไม่ขึ้นสนิมนะครับ จะมันไปเลย น้ำหนัก ดูบางๆแต่มีน้ำหนักนะครับน้ำหนักมีด เหมือนความหนาแน่นเยอะนะครับ รูปทรงทันโตะ นี่ครับ ลองคมกัน ปาดใบตองครับ ลองปาดกระดาษดู ถือว่าใช้ได้นะครับ รับคมระดับหนึ่ง น้ำหนักมันได้นะครับไม่เบานะครับไม่เบาเกินไปเดี๋ยวลองฟันไม้ดูนะครับ ไม้ไผ่แห้งเล็กๆฟันตามขนาดมีดนะครับ ฟันไม้ใหญ่ก็ไม่ได้ ใช้ได้ระดับหนึ่งครับ คม ตัวนี้ไม่ได้แบ่งนะครับ รีวิวแบ่งปันกันชมครับ เป็นมีดใช้งานเองครับ มีดทำครัว ทรงทันโตะบ้านๆนะครับ เหาะพอดีมือครับด้าม โอ้ ลืมวัดตัวด้าม เผื่อเพื่อนๆมีเป็นแนวทางนะ ตัวด้าม 12 เซนนะครับ นี่ครับ ตัวใบมีด 29 เซน ทั้งหมดนะครับ กันนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับ หนา ท้ายก็สแตนเลส แต่ใบมีดนี่เป็นเหล็ก ใบมีดกลึงนะครับ เป็นเหล็กนะครับ ไม่ใช่สแตนเลส แต่คมครับ คมทนดีนะครับ โอเคครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ช่องหนุ่มไทยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ